วันพุธนี้นะครับจะมีศึก ฟุตบอลซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างฉลามชลชลบุรี FC กับ เอส ซี จี Muangthong United เกิดขึ้นนะฮะที่สนามชลบุรีสเตเดียมผมก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาโหมโรงนะครับย้อนกลับไปดูการเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสองนัดนะครับเราจะมาเริ่มต้นกันนัดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อกิเลนผยองเป็นเจ้าบ้าน รับมือกับฉลามชลก่อนณวันนั้นทำการแข่งขันในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกองเชียร์ทั้งสองฝั่งมากันเต็มความจุเลยทีเดียว จักรพันธ์ ลูกทะลักมาถึงมาริโอปั่นด้วยซ้ายแม่สินทวีชัยยังรับไว้ได้สบาย เป็นการทักทายที่น่ากลัวเลยทีเดียวครับนี่ฮะ ดาโน่ไหลคืนมาให้มาริโอปั่นด้วยซ้ายพยายามจะปั่นให้เบียด เสานะครับแต่ว่าลูกปั่นมันเข้ากลางประตูสินทวีชัยก็รับสบายเธอศักดิ์ ไหลมาให้นพนนท์โอ้โหแล้วเป็น พิภพนะครับโอ้โหไขว้ ลูกยิงลูกนี้เกือบได้ประตูขึ้นนำเจ้าบ้าน เอส ซี จี Muangthong United ไปก่อน นี่ฮะ โอ้โหโค้ชเฮงเสียดายโอกาสครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับหลังจากครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาริโอยูรอฟสกี้ เหลียงจีขึ้นมาครับมีดาโน่เติมยังไม่ให้ทางฝั่งซ้ายอัดนันว่างอยู่เลือกดาโน่ทำชิ่งสั้นๆโอ้โห แม่สุทธินันท์ โอ้ยังเร็วกว่ามาริโอยูรอฟสกี้แยสกัดออกหลังไปได้ก่อนครับ แม่มาริโอเกือบได้มีโอกาสได้จบ จักรพันธ์พรใสโยนเข้ามามาริโอยูรอฟสกี้ขึ้นเทคได้สูงทีเดียวครับแต่ว่าขวิด หนาเกินไปลูกมันหลุดเสาออกหลังไปยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ ลีควานชอน มาริโอยกบอลมาให้ดาโนดาโนดวลเดี่ยวกับสินทวีชัยและเลือกจะไหลมาให้เอกภูมิโอ้โหสุธินันท์ไปรอจังหวะนิดหนึ่งเกือบนะครับแม่ชลบุรีเกือบเสียประตูให้กับ เอส ซี จี เอาละครับและลูกตั้งเตะนาทีที่แปดสิบสองมาริโอปั่นด้วยซ้ายไม่โดนใครเข้าประตูไปแล้วล่ะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมทำท่าว่าจะเสมอกันนะฮะ มาและลูก ฟรีคิกลูกตั้งเตะของมาริโอนี่ฮะที่โยนกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปแล้วดาโน่โฉบเข้ามาโมงทำให้สินทวีชัยเสียจังหวะครับ มาแล้วก็มาเสียประตูในช่วงแปดนาทีสุดท้าย <laughs> เจ้าตัวก็โชว์ความฟิตให้เห็นเลยล่ะครับว่าแปดสิบนาทีกว่าแล้วลูกตั้งเตะยังทรงพลังอยู่ครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันนะครับ จังหวะนี้ฮะมาริโอกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วครับแล้วดาโน่โฉบเข้ามาทำให้สิทธวีชัยเสียจังหวะครับ เนี่ยลูกไม่โดนไกลเลยนะฮะโค้งเข้าประตูเข้าไป อืมก็เกมคู่ขี้สูสีกันนะครับตัดสินกันด้วยจังหวะที่เด็ดที่ขาดแบบนี้นี่แหละครับ โหสลาวิซาโยคานาวิชสะใจครับเกมทำท่าจะเสมอกันอยู่แล้วนะ และช่วงนาทีที่แปดสิบแปดนะครับจากลูกเตะมุมดัสกรโยนเข้ามาโคเน่ครองบอลได้ ไหลคืนให้กับดัสกรดัสกรยิงไปติด แล้วทะลักมาถึงพิชิตพงศ์กดด้วยขวาเต็มๆโอ้โหแหวกผ่านผู้เล่นแผงหลังชลบุรี เอฟ ซี เข้าไป ให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ขึ้นนำชลบุรี เอฟ ซี เป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับเนี่ยวิ่งมาดีใจกับอาทิตย์ดาวสว่าง เจ้าตัวเป็นรูมเมทกันนะครับเป็นเพื่อนร่วมห้องแล้วก็ อาทิตย์บอกว่าถ้าเกิด พี่แป๊ะยิงเข้าในเกมนี้นะครับจะขัดรองเท้าให้แล้วก็พี่แป๊ะก็ยิงได้จริงๆครับทำให้ เอส ซี จี Muangthong United ขึ้นนำชลบุรี เอฟ ซี ไปในช่วงท้ายของเกมการแข่งขันนี่ฮะ โอ้วิ่งเข้ามากดที่ขวาลูกพุ่งเร็วอย่างกระจรวดนะฮะ เนี่ยซัดได้เต็มข้อจริงๆโหสินทวีชัยกว่าจะเห็นลูกนี้ก็ ระยะประชิดแล้วล่ะครับ จบเกมการแข่งขันนะครับ เอส ซี จี Muangthong United ก็เอาชนะทีมชลบุรี เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อศูนย์ ในการพบเจอกัน เล็กแรกนะครับที่สนาม เอส ซี จี Stadium และผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเล็กที่สองเลยนะครับคู่นี้เจอกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ที่สนามชลบุรีสเตเดียม เตะช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็แฟนคลับของทั้งสองสโมสรก็เข้ามาเต็มความจุ เก้าพัน กว่าคนเหมือนเช่นเคย เกมในนัดนี้ใช้ผู้ตัดสินจากประเทศฮ่องกงนะครับ เริ่มเกมการแข่งขันขึ้นมา กวินเปิดบอลยาวๆมาแล้วลูกมันตกมาถึงธีรศิลป์พยายามจะวอลเล่ตามน้ำทันทีด้วยซ้ายครับ แม่ แต่ยังติดนะฮะนี่ฮะติดสุทธินันท์ครับ โหบล็อกเอาไว้ได้ทันและการเล่นเร็วของชลบุรีนะครับ โอ้แล้วก็เกือบได้ประตูนะครับอาทิตย์สุนทรพิษยิงไปชนเสา แม่ พี่ภพนะฮะตัดสินใจเล่นเร็วครับเกือบได้ประตูครับชลบุรี เอฟ ซี ลูกสวนกลับของ เอส ซี จี Muangthong United อัดนันไหลมาให้มาริโอจับหนึ่งจังหวะและยิงชิปชิปจะให้ข้ามตัวสินทวีชัยแม่แต่ลูกมันหลุดคานออกหลังไป บุกกันสนุกเลยละครับอนุชาหลุดมาทางฝั่งซ้ายไหลมาให้เทอศักดิ์ยิง แล้วก็ซ้ำด้วยอดุลโอ้โห ดาโดเซียกาสกัดสองจังหวะสำคัญเอาไว้ได้ อาจนัน มีมาริโอว่างอยู่มาริโอยกบอลหนึ่งจังหวะแล้ววอลเล่ที่ซ้ายโอ้โหบุกกันสนุกเลยละครับใน เกมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ และช่วงนาทีที่ สามสิบสอง ครับนี่ฮะโอ้โหเป็นชลบุรี เอฟ ซี นพนนท์นะครับพลิกตัวยิงวอลเล่ให้ชลบุรีขึ้นนำ เอส ซี จี Muangthong United ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้กวินออกมาจังหวะนี้ไม่ดีนะครับมาชนกับ นพนนท์แล้วก็พานุพงศ์จบครึ่งแรกนะครับชลบุรี เอฟ ซี นำ เอส ซี จี Muangthong United ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูกันในครึ่งหลังกันต่อเลยดีกว่าครับ เนี่ยมาริโอยูรอฟสกี้สวนกลับเร็วนะครับ เอส ซี จี เมืองทองทะลุไปถึงธีรศิลป์ดวลเดี่ยวกับสินทวีชัยโอ้โห ธีรศิลป์ตัดสินใจยิงเร็วนะครับแต่ว่าพี่ตีนะฮะสินทวีชัยออกมาปิดมุมได้ดี มาใหม่ครับดานโน่ให้ปิยพลโยกหลบอาทิตย์หนึ่งจังหวะเลี้ยงไปจนสุดเส้นหลังตวัดกลับมาธีรศิลป์จับทะลักและอัดนันพลิกตัวยิงไม่เหลือครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วล่ะครับนาทีที่ห้าสิบสอง มา ความพยายามอยู่นานนะครับกิเลนผยองแล้วก็ตามเอาประตูทวงคืนได้สำเร็จ ต้องชมตั้งแต่ฝั่งขวานะครับปิยพลบรรเทา เตะ ลูกผ่านอาทิตย์มาได้แล้วก็เปิดมาได้สวยครับถึงแม้ว่าจังหวะแรกนะฮะ ธีรศิลป์จะจับบอลไม่ดีครับเนี่ยฮะแต่ว่าอันนั้นก็ยังอยู่ตรงนั้นมีชลทิศบังอยู่แล้วเจ้าตัวก็พลิก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเข้ามายิงให้ เอส ซี จี ตามมาตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วล่ะครับ ทั้งคู่นี้เจอกันก็ถือว่าเป็นเกมระดับ ห้า ดาว โอ้สปีดบอลเร็วกันทั้งนั้น แต่ว่านาทีที่ หกสิบสอง นะครับ เนี่ยฮะพิภพอ่อนโม โอ้โห ตัวเล็กกว่าพานุพงษ์วงศานะครับ แต่ลูกกาอากาศนี่ดีจริงๆ โฉบเข้ามาโมงก่อนที่บอลจะถึงพานุพงษ์ให้ชลบุรี เอฟ ซี ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งครับ นี่ฮะ โอ้โห โฉบมาจากด้านหลังนะครับ มาแล้วก็โดดสูงจริงๆ แต่ว่า ช่วงท้ายเกมนะครับ จับตาดูจังหวะลูกเตะมุมของชลบุรีให้ดีนะครับ นี่ฮะ เตะมุมเข้ามาแล้วก็เป็นกวินนะครับ ชกบอลมาให้พิชิพงษ์เฉยฉิว เปิดเร็วทันที มีธีรศิลป์แดงดาอยู่ตรงนั้นนะครับ อดุลวิ่งประคองและธีรศิลป์ยกบอลหลบสินทวีชัย โอ้โห สองประตูต่อสองแล้วล่ะครับแม่ถึงแม้ว่าจะมีคูชิดะและมาริโอตามมา แต่ว่าวิถีของบอลนะฮะก็จะเข้าประตูอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดจะเป็นสัมผัสของคูชิดะในการสกัดเข้าประตูตัวเอง แต่ว่าทาง ที พี แอล ก็ให้เครดิตลูกนี้เป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับแม่จากลูกเตะมุมของชลบุรีแท้ๆนะฮะสวนกลับมาแล้วก็เป็นความเฉียบขาดของเจ้ามุ้ยนี่ฮะดึงจังหวะรอพี่ตีออกมาแล้วก็ ชิปบอลไปเสาสองครับ ก็จบเกมการแข่งขันนะครับ ชลบุรี สอง เอส ซี จี Muangthong United สอง ถือว่าเป็นเกมที่สุดมันจริงๆนะครับ นี่คือการโหมโรงก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันในวันพุธนี้ครับ